สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาห้วยป่าไผ่ครับพี่น้องห้วยป่าไผ่ มื้อนี้เฮาสิมาใส่เบ็ด เหยื่อกุ้งกันครับพี่น้อง หลังจากใส่กุ้ง ต้มกุ้งมุ่งกุ้งแล้ว มันได้หลาย ก็เอาแบงมาใส่เบ็ดลองเบิ่งนะครับพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง ก็มื้อนี้สิมาห้วยป่าไผ่เพราะว่าน้ำมันขุ่นขุ่นขุ่นแล้วก็น้ำมันยังหน่อยเนาะ เฮาก็สิถือโอกาสว่าเอาเบ็ดคันนี้มาปัก ปักเหยื่อกุ้งลองเบิ่ง ว่า สิเป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้อง ปกติคันน้ำขุ่นๆนี่มันสิมีปลาดุกกินได้พี่น้อง แต่ผมก็บ่แน่ใจว่าไม้นี่มันสิ มันสิ มีปลาหยังกินนะครับพี่น้อง เบิ่งกันกับผมว่าเหยื่อกุ้งเขาสิเป็นไง นี่กุ้งก็ เตรียมมาอย่างดีครับพี่น้อง ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกัน ไปครับ มึงพี่น้อง มีตลอบซุปอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะใส่ไกลๆรอบเข้าเจ้านี่ ใส่ไปนี่ล้างหนึ่งเลย เอาแบบไกลๆชิดรอบเลย นี่พี่น้องกุ้งเอา สิใส่เบ็ดเบอร์หน่อยจังหน่อยนะครับพี่น้อง มันเหนียวเบิดแล้วกุ้ง ไปยากนี่ ทางปุ่นบาวมอนซิดเบ็ดครับพี่น้อง ตีปลา สิเสียบนี่ครับผมขวามนี่พี่น้อง ขวาแบบ ขวาหางแต่ใต้นี่ ครับผมให้มันลอยได้ เอาลองเบิ่งพี่น้องเหยื่อกุ้งเขา เสียบป่องที่สามมันเลยครับพี่น้อง นี่พอเห็นมันดีดดีดโตได้น้ำ อู้ย มีตลอดเต็มเลย <laughs> อืมเห็นไหมมีตลอดมันนะ ถือโอกาสลองเบิ่งนะพี่น้องนะเรียบกุ้งเขาสิเป็นไดเนาะ เอาก็สิได้ฮู้ไปนำกัน นี่ครับผมมันก็สิลอยดงแดงดงแดงอยู่เดี๋ยวผมสิเบิ่งมันลอยจังได ครับผมลอยดงแดงดงแดง น้ำมันสีขุ่นๆนะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวผมสิใส่ไปเรื่อยๆนะ จังถามว่าเบิ่งกันครับผมว่าสิเป็นจังไดผลงานเฮา โอ้พี่น้องใส่เหยื่อกุ้งนี่บ่ไหว <laughs> หลอนเว้ยโอ้ปลาหน่อยตอดกิน ผมใส่ได้ประมาณสามสิบหลังนี่หลอน มันดึงแล้วมันหลอนเลยเดี๋ยวผมสิย่างเราไปเบิ่งฟังน้ำผุนนะพี่น้องที่เขาใส่แหลกๆเลย ใส่ทั้งได้แล้วเลยนะมันสิคือบ่นี่พี่น้อง ปลาหน่อยตอดกินหลอนเบิดมานี่ตอดกินน้ำกรด <laughs> แล้วพี่น้องเลาะไปเบิ่งน้ำผุนผุนเห็นมัน ตีแล้วมันหลุดมันหลุดเบิดเลยสิโอ้ย ปลายังว่าพี่น้องมันตอดไว้แต่ เขาสิเลาะเลาะไปทายเหยื่อก่อนพี่น้องเอาไว้ <laughs> กุ้งเขาก็มีบ่หลายได้บัดที่นี่ โอ้หลังนี่ หลังนี่มีปลาอยู่ได้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งนะครับ โอ้โห ปลายังพี่น้องด้วยนะ โอ้ยปลาคอพี่น้อง ตัวบัวใหญ่ โอ้ โอ้ยซุ่มนี่แหละคือพี่น้องรุ่นนี้แหละตี ทั้งหน้าก็มีตีด้วยพี่น้อง ทั้งหน้าก็มีดิน เดี๋ยวตัวนี้ผมปักไว้นี่ซะก่อน นี่ครับผมเอาไว้นี่ซะก่อน ผมว่าผมเคยยังเห็นอยู่พุ่น ตัวหนา <laughs> มีตลอดพระเจ้าพี่น้อง มันหลุดแล้ว ตัวบนใหญ่นะครับพี่น้องมัน เบิ่งจากลักษณะตีเบ็ดแล้ว ตีไว้โพด อึ๊บ โอ้ยปลาอย่างวะพี่น้องกระสูบคือ เห็นไล่ไล่จุดจุด <laughs> นั่น แม่นอีหลีพี่น้องกระสูบ กระสูบกระสูบกระสูบ <laughs> โอ้ คือบทตัวใหญ่นะปลาตัวใหญ่ไปทางไหนนี่แหละครับพี่น้อง เอา <laughs> เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับทายเหยื่อไปก่อน มาจากฟังผุ่นพี่น้อง ฟังนี่ก็เหยื่อร้อน <laughs> เหยื่อผมเบิดเลยได้ครับพี่น้อง โอ้ยปลาหน่อย นั่นน่ะหลังนั่นถือด้วยนะ โอ้ย ปลายังเหรอพี่น้อง ดิ้นคอยแท้ อุ้ยตัวปลาไหม ดิ้นคอยแท้อยู่บ่ล่ะ โอ้ อุ้ย ตัวปลาพี่น้อง <laughs> นี่นะครับรุ่นนี้มัน กินเบ็ดเฮา เอ้ย นี่ โอ้ย โอ้นะสวบเอาสวบเอา ไว้บ่ไว้พี่น้อง <laughs> เก็บกัน ยินเสียงดินอีกแล้ว คันมันตัวใหญ่มันเป็นตะมันอยู่เลยพี่น้องมันตัวบ่ใหญ่นี่นี่ดิ้นอยู่นี่ นั่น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 โอ้ ปลาคอน้อย คนหน่อยปลาคอน้อย เห็นมันดิ้นอยู่หันพี่น้อง โอ้ย เอา ถือว่าหมานอยู่พี่น้องนี่ อาจสิโตบ่ใหญ่ เบย นี่นะครับผมรุ่นนี้ตอดเบ็ดก่อน อ่ะเดี๋ยวผมเก็บก่อนครับผม เหมือนเขามาจากฝั่งน้ำผุ่นนะพี่น้องมาจากฝั่งน้ำผุ่น ฝั่งนี้ดิน เบิดเลยได้เหยื่อเขา มันตอดกินไว้แห้ง ครับพี่น้องก็ ผม <laughs> ผมนั่งเฝ้าเปลี่ยนเหยื่อจนเบิดเกลี้ยงเลยครับพี่น้องก็ ปลามันตอดเร็วครับพี่น้องมันจักมันปลาอย่างเนี้ยตอด กุ้งเฮาแบบว่าโอ้ เรียบร้อยเลยพี่น้องเหยื่อส่วนใหญ่กับโบยั่งเนาะ ยั่งเบ็ดพอบอกกี่หลัง ที่มีเหยื่อ นี่ครับผมเบิ่งผลงาน นี่ครับผมผลงานเฮา ตัวปลาก็ <laughs> พอดีครับพี่น้องพอดีแล้วเลี้ยง รอบเช้ายังสิเป็นไหนนะพี่น้องเหยื่อกับเบิดเบ็ดกัน <laughs> เหลือพอเช้าหลังบูนี่โอ้ย มาครับผมเขาเมื่อครับวันนี้ เดี๋ยวถามมาลุ้นกันไหมครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม มาเลาะเบิ่งเบ็ดกันนะครับผม หลังจากเมื่อวานนะ ใส่เหยื่อกุ้งไว้ครับพี่น้องก็โอ้ย ปลาปลาหน่อยตอดกินเบิด <laughs> เหยื่อยังบ่กี่หลัง ใส่เบ็ดสามสิบหลัง จริงๆเอาเบ็ดมาหาสิบครับที่เหลือทายเหยื่อ <laughs> ใส่ไปน้ำเปลี่ยนไปน้ำกับพี่น้องโอ้ ใส่ไปน้ำเปลี่ยนเหยื่อไปน้ำเบิดพอดีเหยื่อเฮา ครับ เบิ่งกันครับว่า สิยังมีปลาบ่ รอบเสา นิ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะ โง่มากลัวเบ็ดพาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อน ผมว่า ย่านไปทางบ่คือผมนี่เด่น หลังนี้คือจังโอ้หลังนี้คือจังมีป่านะพี่น้อง โอ้ย ปลาตองครับผม ปลาตองปลาตอง นี่ครับผม ปลาตองปลาตอง เป็นปลาตองครับผม สวยๆครับ ปลาคือมาตายอยู่หรอ นี่ครับผม โอ้โหหลังนี่หลังนี่ หลังนี่ดึงครับพี่น้องนี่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  เฮ้ย ปลาคอปลาคอ ครับผม อืม ใส่ไว้ใกล้ๆกันพี่น้องห่วยมันเกือบบ่ใหญ่ มันเอ้ย <laughs> นี่ เก็บกันครับ อืม คือจังยังติงอยู่นี่พี่น้องว่างั้น โอ้โห โอ้โหพี่น้อง เฮ้ยปะตอง อือหือ โอ้โห อือตัวนี้ สองสี่หก <laughs> ปลาตองจุดครับพี่น้อง ปลาตองไก่โอ้ตัวนี้นี่การเลยพี่น้อง โอ้ นี่ได้ลาบได้ลาบพี่น้องได้ลาบ เออ นี่สีในแม่เด็กการอยู่ครับผม ถ้าแต่แจ้งดีเลยพี่น้องอยากมืด โอ้ปลาเนี่ย ปลาคือตายพี่น้องเนี่ย ตองหน่อย ปลาตายเสยวะเนี่ย เออ ตรงนี้ มาถือ ฟังเนี่ยบ่ถือแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิขามไปเบิ่งฟังปุ่นแล้วครับผมขอกูเบ็ดก่อน ดีนะยังถึกพี่น้องเอ้ยยังแบบว่า เตรียมใจไว้แล้วเพราะว่าเหยื่อเขามันบ่มีนะ นี่นี่บ่ถึก มันบ่มีเหยื่อแล้ว หลังนี้หลังนี้ นี่ก็บ่ถือ พี่น้อง หลังนั่นหลังนั่น หลังนี่ ยังมีหยังตีงหันเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับผม เดี๋ยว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  เบิ่งกันครับผมมันยัง ติงอยู่เบ็ดห้อง โอ้โห ปลาดุกครับ <laughs> ตัวบ่ใหญ่ ตัวบ่ใหญ่ตัวบ่ใหญ่ <laughs> ว่าอยู่มีแนวติงดึบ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  ก็ถือว่ายังได้ปลาดุกอยู่ครับพี่น้องนี่แต่ว่า เอ้า ผมมีเหยื่อก็ยังได้อยู่พี่น้อง เก็บก่อนครับ ครับผมพี่น้องหลังจาก เลาะเบิ้งเบ็ดแล้วแล้วนะครับมาเบิ้งผลงานครับผมเดี๋ยวจักโตเนาะเช้านี้ ก็ ถือว่าได้แต้มอยู่ครับพี่น้องได้แต้มอยู่รอบเช้าผมว่ามันสิบ่ได้ได้ทำใจอยู่เด้ตอนแรก ไปครับผมไปเบิ้งผลงานกันครับ นี่ครับผมเป็นผลงานเช้านี้นะครับพี่น้องโอ้ย ก็สิมีปลาคอ ปลาดุกปลาตองนะครับพี่น้องปลาตองสองตัวอ๋อได้ลาบอยู่พี่น้องได้ลาบอยู่ ได้ลาบอยู่เห็นว่าก็ได้ <laughs> รอบค่ำอีกเขาได้ไปรอบค่ำอีกสี่เนาะ รอบค่ำสี่ตัวปลาคอกับปลาสูตรนะปลาคอสาม เป็นแปดตัวอยู่ครับเหยื่อกุ้งเนาะครับพี่น้องเหยื่อกุ้ง แต่ว่าก็ ปลาก็กินดีอยู่แต่ว่ามันกินเร็วโพดปลาหน่อยมาเห็นก็ตอดครับ นี่ครับผมผลงานห้วยปลาไผ่เฮานี่ โอ้ได้ลาบอยู่ครับพี่น้องได้ลาบอยู่ก็ ลองเอาเหยื่อกุ้งมาใส่เนาะครับพี่น้องเหยื่อกุ้งมาใส่ก็ เพราะว่าปกติไอ้น้องขันมันสิเป็นแปลนขุ่นๆจังซี่เนาะ ใส่กุ้งมันก็อาจจะ กินดีครับพี่น้องส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าปลามันหลากหลายอีหลีพี่น้องปลาหลากหลายอีหลีกินกุ้งเนี่ย <laughs> เดี๋ยว มื้อหน้ายังสิมาใหม่ครับพี่น้องเดี๋ยวสิสิเตรียมการใหม่ <laughs> อาจจะใส่สูตรใหม่เพราะว่า ใส่สูตรนี่ปื้อจังปลามันตอดเร็วเกินไปครับพี่น้องปลามันเห็นเร็วเกินไป เดี๋ยวลองเบิ่งว่ารอบหน้าจังสิ มาจัดใหม่เนาะเดี๋ยวหากุ้งหาหยังมาใส่ใหม่ ปลาหน่อยมันหลายโพดครับพี่น้องมันตอดแต่ว่าก็สิมีปลาตายเป็นหยังบ่จังตาย คนมาสอดบ่คือจังไดจังลอยๆน้ำมันยังบ่หลายเด้ครับพี่น้อง มันสิยังแต่อันนี้กลางๆเนี่ยมันสิเห็นสังเกตว่าน้ำสิขุ่นๆเนาะบกเร็วแฮง <laughs> อ่ะครับผมก็ พาพี่น้องมาใส่เบ็ดเหยื่อกุ้งเนาะครับผมก็พอได้อยู่ได้กินครับ นี่แหละครับผมวิธีแบบบ้านๆเนาะครับก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งไว้จึงบ่พลาดคลิปเนาะครับคลิปต่อไปสิมีหยังกระทารุนทาเบิงครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ